ຢ່າລົງເລິກເດີ. ຂຽດສາຍ. ປີເລີ ຢ່າລົງເລິກເດີ. ຫາເຮີ້ຍ ໃຜຈະກິນກະ ຢ່າລົງເລິກເດີ. ຄິງໄມ່ຕ້ອງລົງ ຄິງຢູ່ເທິງພີ້ມາ. ເອີຍ ລົງຜູ້ດຽວກໍພໍ ອານຳນະ. ເອີຍ ຫາຜູ້ດຽວກໍພໍ ໄມ່ຕ້ອງລົງເລິກ ດຽວລົ້ມລົງຮະ. ເຈນເບິ່ງນ້ອງແດ່ເດີ. ນີ້ຕົວດຽວ. ໜາວແຕ່ວ່ານ້ຳຫ້ວຍເຢັນມາເຢັນ.
ໜາວ. ເຢຍອຸ່ນໄປເລີຍ ທຸກຕີນກາເຟ ຖືນ້ຳ.
ເອີ
ເອີຍ
คือว่าเขาเห็นสีขาวๆเทาๆอยู่
มีแม่นแหละก้อนขี้ดิน
เน็ตเน็ตฉันแล้วนี่แหละ
เต็มจอ
เต็มจอเลย
เต็มจอ จอหก
จอโทรศัพท์จ้า
นี่แมน มันไม่ใช่จอโทรศัพท์ นี่คือสลิปแมนค่ะ ไม่รู้เหรอ สลิปแมนคืออะไร ฉันถามไงสลิปแมนคืออะไร
เอาอุ้ย
จะไปหูน้ำเธอดื้อ อายับเด็กๆเด็กๆยับไปพุ่น อยู่นี่
มาแล้วอย่ามาใกล้เลย
นี่แม่นแต่นะบินเบี้ยวเลย
ใหญ่ กิซิมา เดโดยิโซไฮเยยเยยยิโซไฮเยยเยย
เดี๋ยวป้า ตอนนั้นนะ อันเขาไปเล่นอยู่กับพวกเขาอันนะเขาไปหาพวกเพชรใจสี่คน หมูเขาสองคนแล้วก็เอ้ยกิ้ง แล้วก็เขา
ครูเด้เอาครูมาพี่
เขาทมเมาเลย
เอาครูมาพี่
เฮ้ยเอาครูอุ่นนะ
อยู่มา
เอ้นี่
เอามาพี่
ไม่ตะพัด ว้าวได้เยอะมาก
อยู่ดีๆเด้ออยู่ซื่อๆเด้อ ทิ้งอย่าแล่นไปแล่นมาเด้ออย่าลืมเกิบเด้อ
ยูยู
อืม
เล่นดินแจ
เออพี่ ไปแล้ว
นะ
ก็เกิด อย่านั่งขักลายทิ้ง
เอาไปคนให้เด้อ
ฮะ เอาไปให้
เด้อเอาไปคนให้
อุ้ย
นะ อันนี้คือมันจันได้คู่ขวดเนาะ
เจน เจนเขาเป็นคน
กี่นะมาขุดอยู่ ตั้งแต่กี่ผู้ใด
เจน
แต่จะดินเป็นแห้งอยู่
อีเจน
อยากว่ากูอี
เจน เขาเป็นคนให้อีมูจิเด้อเจนไปซื้ออาหารหลามกระเป๋าเด้อเจนโทรหาเด้อสีทางเขาสีที่หลมาสั่งเฮอเอาเจนโทรมาหาติดติดติดเด้อ
เออเมียโถเอ้ยยังทันได้ยายสั่ง
มีเห็นดอกเก็บมันมาเลย ตัวลงนั่นแต่นั้นนะ
มาแล้วตัวใหญ่เฮง
แล้วแล้วนี่
นี่
เผาเด้อเผาเด้อเขาจะปิดแฮนแล้วมันทำมือแล้ว
อุ้ย
มา
ได้อีกแล้ว
เจ
อุ้ยนี่
น
ตัวติดเลยตั้งตัวติด
ปิดรถสิปิดร้านกับปิดรถ
กิโลล้านนะ
อืม
มืออื่นจะสิมาซื้อน้ำ
เอออีเจนะ
อืม
มึงอย่าทำไม่ตี้หนาสู้
มีซื้อนำก็ให ยังทันได้อย่าซื้อยังว่ายังคาเวอยู่
ค่ะเนื้อเราสีแล้วเวนี่
เพิ่ง มืออื่นพุ่นละเราเสียแล้ว อุ้ย
มีได้บอลมาชื่อนี่
ขนาดค่อยๆเลยแล้วนี่ เห็นอยู่ เห็นอยู่
โอ้ยเห็นแล้ว นี่ <laughs> สองตัวติด โอ้ยมือนะอุ้ยนี่นี่
อุ้ยนี่นี่นี่
เนี่ยเขาคืออะไร ตัวลงเนาะ
ตัวลงไหน
ลูก
อุ้ย
โอ้โห
ตัวลงตัว
ห้ามันนะคิงเอามันหน้ามือนะ
มันอยู่เลิกบ่
บนอันนั้นนะ
ลองเด้อคิง
โอเคเอามา โอ้ยมือนะจะเอามาพี่
ตา
เบิ้งมือนี่
ตาหาย ตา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 
อุ้ย นี่
ตัวนี้ได้หลายเนาะ ผ้าห่มนี่ได้หลาย
นี่
ว้าย
อุ้ย เอ๊ะ
สักครู่
อย่าบังกันยะ
ป้ามันลงไปรถ
ย่านแต่มันตก
ระวังอยู่
มันมีตุกเยอะ
เดี๋ยวมีแมน
ย่านตะลุตกนะคิ
ย่านกบเนี่ย
เค
กบ
คิดชายไหน
เคสสาย
กบเหรอ
กบแต่ว่ามันชื่อบอกกบ
พี่ระวัง
อื
มีหูเหรอ ยังพุ่นมาพี่คิงยังพุ่นมาพี่ อุ้ยน่ะ
มือเด้อ
หมูยังมองหลัง
วิ
มันอยู่เป็นจุ้มกันซื่อ
เขาโอ๊ะไปก่อนเลย
เลย
นี่แน่
นี่มันน่าเสีย ตื่นขึ้นมาเฮีย เอ้ย
ระวังน้ำเด้อเนี่ย
เย้ อู้
ตัวนี้น้อยหนึ่ง
ไม่น้อยค่ะ น้อยก็เอาค่ะ
ไปหาหอยเด้อโหเดี๋ยวนะอย่ากินหอยนะ
อุ้ยไปหาหลังพวกก็ได้
อ๋อน้ำเด้อ
หาน้ำกะหาอยู่ถึงตะพังลงไปหนำ มันหนาว
มีเขาลงไปบ่
นี่หาโพเลย
ตอนยังให้แต่เขาก็ยัง
กะเฮ้อเอ้ยฮะเฮ้ยเจ้าของกะหาน้ำอยู่ถึงเฮ้ย
ได้
สี่เบาะค่ะมันเป็นหอยนะเธอล่ะ
ถือเกิบนะคิง โอ้
เห็นบ่
มินิมอลมินิจาย
อุ้ยเอ้ย
ยัง
จะได้เลย
เขียน ขอให้เบิ่งน้องหน่อยเด้อ ชัดเจนเด้อ
ฟังเด้อว่าพี่ได้เด้อ อุ้ยนี่
ฮัลโหล
ตาพันนี่
ปูปูซีหุยอีอีอีซีหุย
อย่าเอ็ดมันเจ็บ
เจ็บคิง
อย่าเอ็ดนั้น อย่าเอ็ดนั้น
หาสิเออเด้อ
ทางเนื้อกับทางเตอร์ทางเลือดได้หลายกว่ากัน
ฮะ
หอย
โอ้โห
ทางผู้ร้ายบ่
เขาก็
โอ้ยมือ
นี่
จกไปเลยสิจกเอามือจกเอา
จกเอาไหม ไปจก
ตาเขาก่อน
เอากล้องบนเอากล้องบน
แล้วก็เอา
เดี๋ยวสิ
นี่
เอาไหม กล้องบนไอ้ปะวะ ตะกี้เป่าแบบนี้
กระยามันดินทรายกระยามัน ไม่ได้เขียนไม่ได้กบแต่เสือเล็กแต่กระปุก โอ้
อุ้ยนี่
อะไรอ่ะ
นี่กูเห็นมันกระโดดไป
กระตุกแมว
มีกระโดดเนาะ
บางโตน้ำมันยังอยู่หน้าเบ้าอยู่
คัน คันน้อ คันน้อมีชื่อแหงมันก็มีโดดมันมีเจ็บเด้ น้อมันชื่อมันเจ็บมันโดด เนี่ยตามเข้ามา พอได้สิเคลียร์ไปทางพุ่น เบิ่งเด้อ ก็มีให้กินก็เอามือให้ไหนให้กิน พอกูมีกินนะเขียดสาย
ฮะกระพานมีกลิ่นบอก
อืม
หาหมูน นี่ <laughs> ดีดเลย
ถ้านอนตัวนี้อะไรหลาย
อะไร
ผ้าห่มนี่แหละเดี๋ยวหลาย
จะ
คือไล่ขโมย
อืม นี่ อืม บ่เฮานุ่งเสื้อแล้วก็มียะนุ่งไออะฮอกไอแฮกอยู่
เจ้า
ฮะ
เดี๋ยวเราไปเลย
สิเริ่มหลับแล้ว
บอกว่าเก่ง
ไปโตไป
ไปต่อไป
อืม
เออ
ไอ้ยัดบัด มันไปพุ
เอาสิ
ทำพูดมีได้เลย ตอนนั้นเขาจะมีโค้ดด้วยเนาะ
อย่าง
เอาไปเบิ่งทางนั้น
นี่ ห่อข้าวต้มกับ มาทำขนมตามอิโมจิกัน
จะ
เริ่มจาก
มาตามอิโมจิเนาะ
อันเอาอันนี้มาทำก่อน
คนเด็ดอะไรคือ
จะมาหาย
เจน
กด
วันนี้อย่าลงเลิกเด้อ มันผู้ใดสิเฮ็ดให้แม่ฮ้องไห้ ยามมันตายสิตายโหงเขาโอเอซี
อืม
โตสูงใหญ่ขึ้นมาเป็น
อืม
มันผู้ใดสิเฮ็ดให้แม่ฮ้อง
อืม
I C A E E C A
หาไป ไม่ต้องลงเลิกเด้อ คันมันมีเห็นแนมเห็นดิน ไม่ต้องลงไปเด้อ
หน่อยๆ นี่
แล้วแต่ใครสิกินก็เอา
เนี่ย
เอาไปโลด
ได้สามหน่วยค่ะ หน่วยนี้ไม่เกี่ยวค่ะ
มันตาย
กิน เผ็ดเลย
เดี๋ยวเสื้อเปได
เออ เอานะ อย่าไปเบิ่งทางพู้นนะ
เดี๋ยวจั่งไป เบิ่งด้วยจักนาทีแล้ว
อุ้ย กำลังสิหมดแล้วได้
17 บ่
เออ 17 นาที
กดหยุดซะ กดปิดเลย กดสีขาวสี่เหลี่ยม เออ